ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล
สวัสดีครับ กับผมนายชยาบุญใหญ่รักษานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านคำแคนหมู่ที่เจ็ด ตำบลกุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับบ้านคำแคนนะครับมีจำนวนครัวเรือนอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครัวเรือนนะครับ มีจำนวนประชากรอยู่จำนวนหนึ่งร้อยห้า เจ็ดร้อยห้าสิบสองคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมรู้จักบ้านคำแคนนะครับ บ้านคำแคนซึ่งมีพื้นที่ทำหากินอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะครับวันนี้อาชีพเสริมของสำหรับบ้านคำแคนก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นกลุ่มทอผ้าลายขมาดกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มเลี้ยง บัวเนื้อ กลุ่ม เลี้ยงตั๊กแตน กลุ่มเกษตรพอเพียงที่ทำกินกันทุกวันนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องครับมาร่วมรู้จักบ้านคำแคนอีกเที่ยวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอเชิญพี่น้องร่วมชมและร่วมเชียร์บ้านคำแคนต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางหนูแปงราชขันธ์เนาะค่ะ ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คือตอนแรกไปอบรมมาทางพัฒนาชุมชนเพิ่นเข้ามาเว้านโยบายเรื่องว่าให้มีการออมในชุมชน เพื่อว่าเพราะว่าช่วงนั้นวิกฤตกะเศรษฐกิจก็แย่เนาะค่ะ เพราะว่าคนนี่ไปยืมเงิน คนในชุมชนเฮานี่ไปยืมเงินนอกระบบมาหลาย ที่นี่ก็เลยอยากมาแก้จุดในจุดนี้ก็เลยเป็นแบบว่ามาระดมทุนกัน แต่เฮายังขาดการเรียนรู้อยู่ก็เลยได้ไปอบรมจากโรงเรียนโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาก็เลยมาตั้งกลุ่มขึ้น แรกๆจะมีอยู่สามสิบกว่าคนเนาะค่ะ ที่เริ่มเฮ็ดแรกๆก็สิบ่หลายคนคือเกิดยังยังบ่ทันได้เกิดการไว้เนื้อเชื่อใจของคณะกรรมการว่าสิเฮ็ดไปได้ส่ำใด แต่ที่นี่พออยู่พออยู่พออยู่มานี่ก็จากสมาชิกสามสิบกว่าคนคือตอนนี้นะสามร้อยกว่าคนเนาะค่ะ แล้วสมาชิกแต่ละคนนี่จะมีสมุดประจำตัวอยู่แบบนี้ เราจะเราสิเปิดออมทุกเดือนเนาะค่ะ แต่ละคนนี่จะบ่บ่หลุดคนละสามสิบบาท คือเป็นต้นว่าออมวันละบาทไหมค่ะ แล้วที่นี่สมาชิกของเฮาออกมาออมแล้วเอาไปยังกรรมการเอาไปใส่เอาเข้าธนาคารเพื่อให้เป็นระบบแล้วก็เบิกออกมาเป็นเงินกู้ให้กับสมาชิกให้กับคนในชุมชน เพื่อหยังเฮาปล่อยกู้ดอกร้อยละบาทให้คนในชุมชนเฮาไปลงทุนเล็กๆน้อยๆซื้อปุ๋ยเอ้ยลูกเปิดโรงเรียนเอ้ยจังซี่แหมค่ะ แล้วก็มันสิมีการทำงานหลายๆด้านมีกรรมการหลายๆหลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามาตรวจสอบได้ในบัญชีในในเงินทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบคือกันเงินทุกคนทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบบ่แม่นว่าแต่คณะกรรมการเนาะค่ะแล้วก็การทำงานของเฮาเฮาก็สิมีเลขาควบคุมบัญชีแล้วก็การเงินทั้งหมดคือเฮาสิรู้นำกันการปล่อยกู้จังใดผู้ใดยืมไปจังใดจังซี่ไหมค่ะคือเฮาเอื้อเฟื้อคนในชุมชน คนในชุมชนออมแล้วก็ดูแลกันและกันคือในรูปแบบการจ่ายดอกหรือว่าการให้สวัสดิการกับสมาชิกแบบใดก็สิให้ทางเลขาเพิ่นเสริมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ค่ะ กรณีสวัสดิการนะคะ เราจะมีสวัสดิการสำหรับคนที่นอนโรงพยาบาลต่อคนต่อครั้งต่อปีนะคะ คือจำนวนเงิน สองร้อย บาท โดยเราซื้อนมเครื่องครุภัณฑ์ให้
ของเยี่ยม
นะคะ เป็นของเยี่ยมค่ะ และกรณีเสียชีวิตเรามีสวัสดิการให้ ห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ เรามีระเบียบคือว่า คนที่จะได้สวัสดิการของเราคือเป็นสมาชิกเราหกเดือนขึ้นไปนะคะ และ เรามีกรณีคลอดบุตรกระเยี่ยมบานค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงเสียชีวิตนะคะ ทีนี้เราจัดตั้งกลุ่มสมาชิก คือกรณีสมาชิกเสียชีวิตเขาเรียกอะไร สมาชิกเสียชีวิตคือฌาปนกิจนะคะ หัวละห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้สมาชิก กลุ่มฌาปนกิจคือ สามร้อยยี่สิบคนนะคะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทค่ะ เพื่อเอาไปจัดสรรในการจัดงานฌาปนกิจของผู้เสียชีวิตค่ะ และ
จะเป็นเงินช่วยเหลือของสมาชิกในกลุ่มค่ะสรุปเอาง่ายๆคือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเอื้อเฟื้อคนในชุมชนแล้วก็ เป็นบ้งให้ กันให้บ่ให้เงินกู้นอกระบบเข้าสู่ชุมชนของเฮาเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันในสมาชิกกลุ่มสำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคำแคนก็มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฉันนางโนแปงราชขันธ์เนาะค่ะประธานกลุ่มท่อผ้าลายขมาดคำแช่นเนาะค่ะจะมีรองประธานมีเลขามีเหรัญญิกประกอบด้วยคณะกรรมการหลายๆท่านเนาะค่ะที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่สมาชิกของกลุ่มเฮาจะมีอยู่สี่สิบคนเนาะค่ะแล้วก็จะมีผู้ท่อแน่บ่ท่อแน่คือไผว่างจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือมาท่อซอยกันเนาะค่ะ แล้วที่นี่เฮาเฮ็ดขึ้นเพื่อหยังเพื่อว่าเสริมรายได้สร้างรายได้เพิ่มเติมรายได้เข้ากับครอบครัวนอกเหนือจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะว่างจากการเฮ็ดนาเฮาก็มาตามว่างจากการเฮ็ดไร่เฮาก็มาตามมาท่อแล้วสมาชิกที่ท่อประจำนี่ก็สิมีรายได้ คนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนาะค่ะ แล้วทุนหมุนเวียนที่เฮาได้มานี่ก็คือจากกรมพัฒนาชุมชนแล้วก็จากเกษตรจากกศนเนาะค่ะเฮาสิมีทุนหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มนี่ <coughs> ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทเนาะค่ะ แล้วถามว่าเฮาได้จังใดจากการกลุ่มทอจากการทอผ้าสมาชิกของเฮาผู้ใดทอคือผู้นั้นได้ผู้ใดบ่ทอก็คือจะบ่มีรายได้แต่ส่วนหลายแล้วเพิ่นก็สิทอแน่บ่ทอแน่เรื่อยๆจากการ จากจากการว่างงานจากอาชีพหลักเนาะค่ะแล้วผ้าของเฮานี่สิมีผ้าลายขมาดแล้วก็ผ้าถุงมัดมีทอมือเนาะค่ะผ้าลายขมาดนี่เฮาสิเอามา ตัดแต่งแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อ แล้วก็ เฮาก็สิมาแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบนี้ แบบนี้เนาะค่ะกระเป๋าจะมีหลายแบบหลายสีให้เลือกเนาะค่ะ แล้วก็ผ้าถุงมัดมีแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่จากสีธรรมชาติเนาะค่ะที่เป็นฝีมือของกลุ่มทอผ้าของเฮาเอง แล้วการวิธีการขายเฮาสิขายตามเฟซตามตามเฟซบุ๊กตามโทรศัพท์ตามหน่วยงานที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาอย่างช่วงหน้าเทศกาลหรือว่าหน้างานศาลเจ้างานหน้าบุญบั้งไฟสมาชิกเฮานี่สิทอบ่ทันเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นการใช้ใช้ฝีมือต้องเนียบแม่ค่ะผ้าชิดนี่บ่แม่นการทอง่ายๆต้องกะทอยากหลายเติบแต่ผ้าถุงนี่เฮาสิบ่ขาดบ่ขาดทอทันเสมอแต่ผ้าขาวมาดนี่เฮาสิทอทันแน่บ่ทันแน่เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าชิดที่ทอมือแล้วก็ทอยากหลายเติบเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นชิดแต่งเนาะค่ะมักแบบใดต้องการแบบใดสั่งได้ค่ะกลุ่มเฮาทอตลอด ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าต้องการจากกลุ่มเฮาเฮาก็มีบริการส่งส่งทาง ทางเคอรี่ไหมค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ไปส่งให้กับทางกรุงเทพคือผ้าลายขมาดสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็ผ้าถุงอีกห้าชิ้นเนาะค่ะเฮาสิส่งแล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าพอใจหลาย ค่าส่งคือเพิ่นจ่ายเองค่าผ้าเพิ่นก็จ่ายค่าส่งเพิ่นก็จ่ายเองเนาะค่ะสำหรับกลุ่มทอผ้าลายขมาดคำแช่นก็ ขอฝากเนี่ยฝากตัวถ้าว่าต้องการหรือว่า สนใจที่สิสั่งก็ได้เนาะค่ะทางไลน์ก็ได้ทางเบอร์โทรก็ได้เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สาม สามค่ะสำหรับกลุ่มทอผ้าลายขมาดคำแช่นก็สินำเสนอเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนั่นแม่ราสันประภาเนาะค่ะเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บางคำแคนเนาะค่ะ กลุ่มเฮาจัดตั้งกลุ่มเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่หนึ่งแสนบาท กลุ่มเฮาน่ะมีผลิตภัณฑ์เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพื้นเมืองต่างๆ แล้วก็ผ้าไหมมัดหมี่นะคะก็มีผ้าฝ้ายก็มีค่ะแล้วก็มีผ้าพวกนี้แล้วก็มีผ้าตัดเสื้อทั้งหลังนี่ค่ะกลุ่มเฮาก็ตัดเองทอเองเนาะค่ะคันไผสนใจเนาะค่ะอยากได้เป็นของชำร่วยของใช้งานใช้ไหวต่างๆ ติดต่อเฮาได้นะคะทางเพจกับเพจเพชรพลอยไหมไทย และหรือกับมีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะกลุ่มเฮาพร้อมที่สิรับใช้และบริการค่ะขอบคุณค่ะ
บริการถึงที่
ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อม ซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ